มาเลยจ้า กำลังกินเลยนะ ลืมไป ต้อง อ้างหมูแน่ อ้างหมูนี้หมายความว่า เอามาเหมือนยั่วยวนนะจ๊ะ ยั่วยวน เอามาชวนเชิญ เชิญชวน ยั่วยวนเพื่อนๆ เพื่อนๆกินอาหารครบห้าหมู่กันหรือเปล่าคะ ครั้งแรกที่ซื้อมากินเองนะคะ เพราะธรรมดาซื้อกินแบบ กับสลัดนะ <laughs> เอาหมูหน่อย แล้วก็ไข่อีกนิดนึง เยอะเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะพอละ น้ำนิดนึง อืม ขออภัยในความไม่สุภาพในการกินนะคะ ไม่มีอาหารอะไรที่แบบว่า แซ่บที่สุดเลยนะคะ นอกจากอาหารที่ตัวเองทำเอง <laughs> รสชาติของตัวเองเนาะ ใครๆทำก็ไม่อร่อย ก็อร่อยนะ แต่ไม่ถูกใจหมายถึง ผักสีต้องกินให้ครบนะทุกคน จ้าน้ำมูกนะ ผักนี่สีๆเนี่ยมีแร่ธาตุกับวิตามินนะคะ ไข่นี่ให้โปรตีน กินสองใบพอนะคะต่อมื้อ มื้อหน้าเอาหมูทดแทน หรือเนื้อสัตว์อื่นๆไม่หก เอาละทุกคน ฝากไปเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามเยอะๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อนนะ สวัสดีจากสวีเดนจ้ะ